จังหวัดลพบุรีจัดพิธีรับมอบหนังสือบทเจริญพระพุทธมนต์เวลา 8:45 น.ของวันที่ 24 มกราคม 2566 ที่ห้องรับรองป่าสักชลสิทธิ์ศาลากลางจังหวัดลพบุรีนายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เปิดกรวยดอกไม้ธูปเทียนแพ ถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เพื่อประกอบพิธีรับมอบหนังสือบทเจริญพระพุทธมนต์ โดยเมื่อวันที่ 16 มกราคม 2566 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศตรี สุพิชัย สุนทรบุระ รองเลขาธิการพระราชวัง เป็นผู้เชิญหนังสือบทเจริญพระพุทธมนต์จำนวน 15,200 เล่ม มอบให้แก่ปลัดกระทรวงมหาดไทย เพื่อส่งมอบให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดนำไปถวายวัดในจังหวัดตามที่พิจารณาเห็นว่าเหมาะสม เพื่อใช้เป็นบทสวดมนต์สาธยายเป็นพระราชกุศล ถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดา ให้ทรงหายจากพระอาการประชวรและทรงมีพระพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงในเร็ววัน โดยกระทรวงมหาดไทยได้จัดส่งหนังสือบทเจริญพระพุทธมนต์มาให้จังหวัดจำนวน 200 เล่ม ซึ่งจังหวัดจะมอบให้กับสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลพบุรี พิจารณามอบให้แก่วัดต่างๆ ในจังหวัดลพบุรีต่อไป